รายการนี้เหมาะสำหรับทุกคนในองค์กร อาจจะมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งต้องใช้จิตวิญญาณในการรับชม
นะครับผมต้องขอเท้าความก่อนเลยว่าตอนนี้ โครงการที่กรุงเทพของเรานะครับเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ขึ้นครับทำให้ขาดแคลนพนักงานนะครับทั้งระบบของวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็ปรับอากาศนะครับเลยอยากจะมาถามทุกคนว่าพอจะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ผมมีแนวทางการแก้ไขครับ
ครับผม
คือผมเนี่ยจะให้ทีมงานในไซต์ผมนะครับ ไปช่วยในทีมงานในไซต์กรุงเทพนะครับเพื่อ
ครับผม
ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ไซต์อื่นว่ายังไงบ้างครับ
สำหรับ ไซต์ผมนะครับ ผมสามารถส่งทีมงาน ไฟฟ้าออกไปช่วยได้2คนครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ส่วนไซต์งานของผมก็ไม่เร่งรัดเท่าไหร่ครับ สามารถส่งไปช่วยได้3คนครับ
ทางผมเข้าใจดีนะครับ ผมเคยผ่านวิกฤตนี้มาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะก้าวผ่านไปได้ครับ ก็
โอ้โฮ
ทีมงานผมกำลังทำงานในส่วนสุดท้ายอยู่ก็ผมก็จะส่ง ทางสายผมไปด้วยหนึ่งคนครับ
โอ้โฮผมต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจเลยครับวันนี้แบบว่าในยามวิกฤตแบบนี้ก็พวกคุณก็ยังไม่ทิ้งพวกผมนะครับ ผมขอขอบคุณความร่วมมือของทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมทราบดีนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็ต่างมีงานที่ต้องรับผิดชอบเป็นของตัวเองนะครับแต่พอพวกคุณเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยผมเนี่ยผมก็รู้สึกซาบซึ้งมากเลยนะครับที่พวกคุณเนี่ยสละเวลามาเพื่อส่วนรวมนะครับก็บางครั้งผมก็รู้สึกท้อมากนะครับกับวิกฤตครั้งนี้นะที่มันแบบถาโถมเข้ามาเนี่ยแต่พอพวกคุณเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยผมเนี่ยผมรู้สึกแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะครับก็ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจากใจจริงๆเพราะพวกเราคือ Teamwork กันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณไนท์
ครับผม สู้ๆครับ เอาไปทีมเดียวครับ
First Way First Way First Technology.